อ๋อเหรอครับ ไม่มีนะครับมีนะครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ครับวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ ได้มาสัมภาษณ์นะครับดรนิเวศนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็น เหมือนเป็นอาจารย์ของผมอีกท่านหนึ่งเลยนะครับ ในการลงทุนนะครับ ผมก็ได้เคยลงทุน แนวเน้นคุณค่าเหมือนกับท่านดรนิเวศนะครับ แล้วก็ได้กำไร ในตลาดหุ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ คือได้สอบถามจาก ทางผู้จัดงานนะครับ ก็ได้รู้ว่า พื้นฐานด้านการลงทุนเน้นคุณค่าเนี่ยของผู้ ของท่านผู้มีเกียรติเนี่ย บางคนอาจจะไม่มีเลยนะครับ แต่บางคนก็อาจจะเป็น วี ไอ สายดำเลยนะครับ เชี่ยวชาญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะถามกันเนี่ยเราจะถามตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ อาจารย์ครับ แล้วก็
ครับครับ
ไปจนถึงระดับ advance หน่อยนะครับล้วงลึกเลย
ครับ อืม
นะครับ ก็แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายเนี่ยคิดคำถามไว้ในใจนะครับ สักหนึ่งหรือสองคำถามนะครับ นะครับ คิดไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงท้ายเราจะมีการถามนะครับ จากท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ ถามอาจารย์ว่ามีคำถามอะไรบ้าง นะครับผม อย่างนั้นเริ่มเลยแล้วกันนะครับ อาจารย์ครับ
ครับครับ
การลงทุนเน้นคุณค่าเนี่ยหรือ value investor เนี่ยแล้ว value investing เนี่ยครับ มันคืออะไรครับอาจารย์ครับ มันยังไงครับ
การลงทุนเน้นคุณค่าเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ต้องคิด นะ
อืม
ต้องคิดต้องวิเคราะห์ นะแล้วก็หาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีนะ
อืม
การลงทุนที่จะทำให้เราพูดง่ายๆว่ารวยนะ
ครับ
ทำให้เรารวยได้จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราหลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่า ความรวยหรือไม่รวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของทัศนคตินะ
ครับ
แปลว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์รวยนะถ้าทัศนคติถูกต้อง รู้ว่าเส้นทางของการการความร่ำรวยเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ยาก
อืม
แต่มันต้องการความเรียกว่ามุ่งมั่นความตั้งใจนะ มันเหมือนกับแบบ คนบางคนอย่างอย่างสาวๆบางคนเนี่ยจะมา บอกว่าเอ๊ะ เราไม่สวยจะมา รู้สึกว่าการที่เราจะสวยหรืออะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้หรือทำไม่ได้ จริงๆไม่ใช่นะ
ครับ
จะมาถ้ารู้จริงๆแล้วเนี่ยความสวยเนี่ย ทำได้ จะมา <laughs> อ่า คือบางคนเกิดมาบอกเฮ้ยชีวิตนี้เราไม่มีโอกาสร่ำรวยเนี่ย ทัศนคติแบบนี้เนี่ยแปลว่าเราไม่มีทางร่ำรวยแต่ถ้าเราบอกเฮ้ยความร่ำรวยเนี่ยสร้างได้
อื
แล้วโอกาสที่เราจะร่ำรวยเนี่ยสูงมากไม่ใช่แบบว่าเหมือนกับแทงลอตเตอรี่ แทงลอตเตอรี่นี่ยากอะที่จะร่ำรวยนะน้อยคนที่จะร่ำรวย แต่วิธีการร่ำรวยผ่านทางตลาดหุ้นเนี่ย เป็นวิธีที่ ที่จริงๆแล้วถ้าเรามีความเพียรพยายามมีความมั่นคงในจิตใจนี่นะเรารวยได้ เรารวยได้แล้วจริงๆสูตรของความร่ำรวยเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเลยก็ได้นะเพราะว่าอันนี้เหมือนกับว่าสูตรของการที่รูปร่างจะดีเงี้ย ใช่ไหมเรามองคนรูปร่างดีเรารู้สึกฝันแบบโอ้มันทำได้ยังไงใช่ไหมอ้ำทำไมหุ่นดีคนนั้นทำไมหุ่นดีคนนี้ทำไมหุ่นดี
ผมก็ชอบครับอาจารย์อ้ำเนี่ยครับครับ
อ่าแต่คุณเชื่อไหมว่าทุกคนเนี่ย หุ่นดีแบบอ้ำได้ไม่ได้ยากอะไรนะ ใช่ไหมคนบางคนเนี่ยรูปร่าง แบบไม่ slender ไม่ หุ่นไม่สวยอ่ะอ้วนบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะขอโทษนะถ้าใครอ้วนอยู่เนี่ยนะ แต่ว่า แต่ว่าการลดน้ำหนักให้หุ่นดีๆเนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะใช่ไหม สูตรจริงๆของการทำให้หุ่นดีมีนิดเดียวเท่านั้นเองคือกินให้น้อยกว่าใช้ หมายว่ากินให้น้อยหน่อย อย่าอย่าไม่อิ่มเกินไปจะไปกินแป้งใช่ไหมให้กินแต่ผักเยอะๆใช่ไหมกินเนื้อเยอะๆอย่ากินไขมันอย่ากินแป้ง แล้วก็ออกกำลัง สูตรมีอยู่แค่เนี้ย แต่หลายคนบอกก็ทำไงก็ทำไม่ได้ เพราะว่าปากมันไม่ยอม <laughs> ใช่ไหมคือปากมันไม่ยอมอ่ะมันก็พยายามแบบ คือ พอรู้สูตรอาจจะทำไม่ได้แต่พวกดาราเห็นไหม ดาราทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นไหม เข้ามาใหม่ๆก็ท้วมๆอ่ะเข้ามาสักพักผอมหุ่นดีทุกคน ใช่ไหมเพราะอะไรครับทำไมดาราหุ่นดีใช่ไหม มันง่ายนิดเดียวเพราะว่าดาราเนี่ยถ้าหุ่นไม่ดีเนี่ยไม่ได้แสดงหนังใช่ไหมตายอดอดอยาก เพราะฉะนั้นพอมีแรงจูงใจตรงเนี้ยปุ๊บนี่นะแต่ก่อนเนี่ยก่อนเป็นดาราเนี่ยอดไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็นี่ใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเฮ้ย มันก็ต้องกินก่อนนะมันอร่อยเห็นตรงหน้าเนี่ย แต่ถ้าไปเป็นดาราปุ๊บเนี่ยขึ้นไปบนเวทีกลัวคนจะบอกไม่สวยกลัวคนจะบอกจะอ้วนเดี๋ยวเขาจะไม่ดูเดี๋ยวเขาจะว่า เพราะฉะนั้นผอมในทุกคน ผอมในทุกคนไม่ต้องไปสั่งไม่ต้องไปอะไรเลยเขาเขาบอกว่าเอาไปลดน้ำหนักมาคุณนายแดงคุณนายอะไรบอกเอาไปลดน้ำหนักมาสามกิโล อันนี้ปุ๊บเดียวลงได้สามกิโลใช่ไหมเพราะมันมีแรงจูงใจไงมันมีแบบมันมีสิ่งอะไรที่บอกว่าคุณต้องทำ ทีนี้สำหรับพวกเราอะแรงจูงใจคืออะไร เราต้องฝันเนี่ยใช่ไหมเราต้องฝัน เพราะความฝันเนี่ยมันมันมีพลังไงใช่ไหมคุณฝันไปเลยว่าฉันจะมีร้อยล้านอ่ะ ใช่ไหมบางคนฝันมีพันล้าน ต้องฝันไว้ก่อนเดี๋ยใช่ไหม หรือฝันว่าอย่างน้อยเนี่ย เมื่อเราอายุมากขึ้นเกษียณอายุเนี่ย เราก็จะต้องเป็นคนมีเงินมีสตังค์ หลังจากเกษียณก็มีเงินใช้อย่างสุขสบายนะเดินทางได้ทั่วโลกอะไรบางอย่างก็ฝันฝันไปใช่ไหมพอเราฝันปุ๊บเนี่ยเราก็จะกินน้อยลง <laughs> เหมือนกับดาราฝันจะเป็นดารากินน้อยลงใช้จ่ายน้อยลงใช่ไหมมันจะเริ่มทีนี้ บางทีก็ยังไม่รู้อยู่ดีใช่ไหมฝันอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้ว่าจะทำไงถึงจะรวยใช่ไหมเหมือนเหมือนดาราจะรู้รู้ว่าเฮ้ยวิธีการทำให้ผอมหุ่นดีคือ กินอาหารให้น้อยออกกำลังให้เยอะ ไม่ต้องไปกินอย่างอื่นไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยทำแค่เนี้ยกินอาหารให้น้อยหน่อยออกกำลังให้เยอะหน่อยจบแล้วแต่คุณทำทุกวันนะ ห้ามนะวันนี้เดี๋ยวขอกินหน่อยวันนี้ไม่ออกกำลังวันนั้นไม่อะไร ถ้าคุณแบบมุ่งมั่นเลยทำทุกวันตื่นมาทำเลยออกกำลังนะเวลากินก็แบบอิ่มปุ๊บหยุด จะไม่ห้าม สูตรของความมั่งคั่งนี่นะที่จะทำให้เรารวยเนี่ยบางคนก็จะรวยเป็นเศรษฐีบางคนก็รวยธรรมดา แต่สำหรับพวกเราที่อายุยังน้อยเนี่ย ร้อยล้านบาทได้ทุกคน ผมยืนยันใช่ไหมไม่ได้ไปห่วงหรอกแหม โอ้ร้อยล้านบาทเป็นไปได้ยังไงเหมือนก็ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่ายากขนาดนั้นหรือเปล่า ง่ายมากง่ายมากใช่ไหม มีสูตร ที่ผมเรียกว่าแก้วสามประการอ๋อเริ่มมาแล้วนะมหัศจรรย์เริ่มมาแล้วนะ <laughs> เริ่มมาใช้ไสยศาสตร์มาช่วย ไม่ได้ไสยศาสตร์นี่ของจริงนะวิทยาศาสตร์นะ
ครับผม
แก้วสามประการ
แก้วสามประการครับ
นะแก้วแก้วสามประการ
ครับ
แก้วประการที่หนึ่งนี่นะ คุณจะรวยคุณจะมั่งคั่งคุณจะมีเงินร้อยล้านพันล้าน คุณต้องมีแก้วดวงนี้นะแก้วดวงนี้คือแก้วอะไร คือเงินออมที่จะไปลงทุน นะเงินออมที่จะลงทุนคุณจะรวยถ้าคุณมีเงินออมเยอะๆหรือว่าคุณมีมรดก แต่พอมีมรดกนี่มันก็พอพูดจบละส่วนใหญ่เราไม่ค่อยมีมรดกอะนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราไม่มีมรดกใช่ไหมแต่เรามีความรู้เราทำงานได้ ใช่ไหมเมื่อเราเริ่มทำงานปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีเงินเดือนมีโบนัสมีนู่นมีนี่ใช่ไหม ถ้าเราจะเพิ่มความสว่างของแก้วดวงนี้เพราะว่า สำหรับคนที่ร่ำรวยเนี่ยเขามีแก้วดวงนี้อยู่แล้วเขาเป็นลูกเฒ่าแก่ลูกเศรษฐีเนี่ยเขามีเงินตั้งต้นอยู่แล้วใช่ไหม แก้วดวงนี้ของเขาสุขสว่างของเราเนี่ยไม่มีมรดกแก้วของเรามืดมน ใช่ไหมถ้าแก้วมืดมนเนี่ยโอกาสที่เราจะรวยก็ยากขึ้นใช่ไหมทีนี้วิธีการเพิ่มความสว่างของแก้วดวงที่หนึ่งเนี่ยทำยังไงครับ ก็ทำงานขยัน นะทำเก่งๆได้เงินเดือนเยอะๆแล้วก็เอาเงินตรงเนี้ย ใช้จ่ายให้น้อย ใช้จ่ายให้น้อย
ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ต่อเดือนเนี่ย
คือเก็บเท่าเก็บมากที่สุดได้ยิ่งดีใช่ไหมใช่ไหมคือเราต้องเก็บเราต้องคิดว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันเราจะต้องเพิ่มแก้วดวงนี้ถ้าเราจะสุขสว่างจะถ้าเราอยากจะรวยเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายก็น้อยที่สุด ผมตั้งเงื่อนไขง่ายๆว่า ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ สบายตลอดชีวิตแน่นอนไม่รวยนะ แน่นอนเนี่ยคุณต้องเก็บประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เป็นอย่างต่ำใช่ไหมครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือคุณอยู่สบายแล้วตลอดชีวิตนะคุณเกษียณไปอะไรไปคุณก็จะมีเงินใช้ไปได้ คือไม่มีการตกต่ำลงแน่นอน ได้เงินมาเนี่ยก่อนที่จะไปใช้จ่ายนะเก็บ ใส่ อย่าอย่าไปใส่อะไรเลยเข้าธนาคาร ใช่ไหมเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้อย่าคืออย่าบริโภค และต้องเอาไปลงทุนด้วยเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะแต่ต้องต้องหาเงินเงินต้นพูดง่ายๆเงินต้นที่จะมาลง ให้มากที่สุดนะเงินต้นเนี่ยคือแก้วดวงที่หนึ่งใครมีมากเนี่ยมีโอกาสรวยถ้าคุณมีน้อยคุณต้องเก็บคุณต้องประหยัดใช่ไหม ใช้จ่ายเฉพาะที่จำเป็น มันมีโอกาสประหยัดได้เยอะบางทีเราสุรุ่ยสุร่ายใช้ไม่ไม่จำเป็นเยอะใช่ไหมเราก็ต้องพยายาม ช็อปให้เป็นใช้ของให้เป็นอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหมกินกาแฟแพงๆก็ไปกินที่บ้านเอาแล้วกันนะใช่ไหมใช่ไหมถ้าเราบอกไม่อร่อยเราก็บอกว่าอันนี้เพื่ออนาคต ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมบางคนแบบเฮ้ยอยากจะไปนู่นอยากจะไปนี่แล้วก็อ่ะเอาอันนี้แล้วกันเพื่ออนาคตใช่ไหมอ้าวจริงๆ บางคนเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ย ไปเข้าสมาชิกเข้าขับเสียเงินเสียทองคุณไปวิ่งแต่สนามกีฬาเนี่ยสนุกจะตายไปดีจะตายไปใช่ไหม ไม่เสียตังค์ อะไรอย่างเงี้ยมันประหยัดได้หมดอะไรใช่ไหมเพราะนั้น ถ้าคุณเก็บได้สิบเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชีวิตก็ยิ่งสบายแต่ยังต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะคุณอยู่สบายมากแล้ว แล้วชีวิตไม่มีทางตกต่ำเพราะไอ้เงินตรงเนี้ยเงินตั้งต้นตรงเนี้ยมันจะไปลงทุนและจะงอกเงยเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปว่าจะทำไง เพราะฉะนั้น อย่าเสียใจถ้าเราไม่มีมรดกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีมรดกนี่นะ ถ้าเราเจอใครมีมรดกแล้วเรามีปัญญาไปจับเขาได้ก็จับเขาไปเลยอ่าเพิ่มความสุขสว่างอย่าง ทันทีใช่ไหม
เป็นเป็นกลยุทธ์ที่
ไม่มีอะไรเสียหาย
เฉียบแหลมมากครับ
ไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหมใช่ไหมแต่อย่าจะแต่งเพื่อเงินนะแต่ถ้าได้เงินมาก็ดี อ่านะเอาเป็นอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น พยายามหาเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่มาจากการลงทุนนะ มาจากการที่เราทำงานเก็บเงินมาจากมรดกมาจากโบนัสพ่อแม่ให้มาอะไรก็ว่าไปและพยายามใช้เงินให้น้อย ใช้เงินอะไรที่อย่าไม่จำเป็นอย่าไปใช้เงินใช่ไหมอย่าไปใช้เยอะรถลาอะไรต่างๆบางทีก็ไม่ต้องซื้อหรอกไม่ต้องรีบซื้อใช้สาธารณะไปใช่ไหมเพราะว่า รถถ้าเราซื้อปุ๊บนี่นะ นะเราอาจจะมีความสุขไปเจ็ดปีแปดปีรถก็พังแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรา เอาเงินไปลงทุนเนี่ยโอ้โห รถคันนี้มันจะกลายเป็นอะไรโอ้โหเป็นทรัพย์สมบัติมหาศาลในอนาคตใช่ไหม แม้กระทั่งบ้านเนี่ยนะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้ออะไรอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับพ่อตาแม่ยายนะ อ่ะผมเนี่ย ผมนี่ทุกวันนี้ยังไม่มีบ้านเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะ อายุหกสิบกว่าแล้วนะใช่ไหมยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะทุกวันนี้อยู่กับแม่ยายอ่ะที่ดินก็เป็นของแม่ยาย
โอ้โหอาจารย์พอร์ตเป็นพันล้านเนี่ยนะครับ
ก็
ยังไม่มีบ้าน
ก็มันไม่มีความจำเป็นไงเพราะว่าบ้านมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมผมเพิ่งสร้างบ้านใหม่ไป แต่ก่อนก็บ้านก็เป็นบ้านเก่าพ่อตาสร้างให้เพราะเราไม่มีตังค์นะเรียนจบมาไม่มีตังค์สักบาทหนึ่งใช่ไหม ก็แต่งงานกับลูกสาวครับพ่อตาก็เรียกรีบสร้างเพราะกลัวลูกสาวลำบาก <laughs> สร้างบ้านชั้นเดียวให้ผมนะ ห้องหนึ่งห้อง นะ ห้องหนึ่งห้องนะ บ้านชั้นเดียวแค่สิบกว่าตารางวา ผมอยู่มายี่สิบกว่าปีนะ ใช่ไหมแล้วก็พอมีลูกคนหนึ่งเนี่ย ผมก็ไม่รู้ทำงานเป็นมีอยู่ห้องเดียว นอนกับเราจนกระทั่งอายุสิบเริ่มเริ่มจะเป็นสาวเฮ้ยบอกว่าให้ต้องมีอีกห้องหนึ่งไปทำยังไง ไอ้ห้องรับแขกนี่แหละกั้นเป็นอีกห้องหนึ่งตกลงทั้งบ้านไม่มีห้องอื่นเลย มีห้องนอนอยู่สองห้องมีแค่นั้นจริงๆอยู่มายี่สิบกว่าปีนะผมเพิ่งสร้างบ้านใหม่เสร็จเมื่อ สองสาม ปีเนี่ยนะซึ่งก็ยี่สิบวา ก็ยังยี่สิบวาอยู่นะ นะก็อยู่พอแล้วนี่เพราะว่ามีอยู่สามคนใช่ไหม ก็สองห้องก็จบละ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นของพวกเนี้ย บ้านเนี่ยมันมันยิ่งใหญ่เนี่ยมันไม่มีความสุขมากขึ้นหรอกจริงๆใช่ไหม พอวันศุกร์วันแรกเท่านั้นน่ะหลังจากนั้นน่ะมึงก็ต้องทำความสะอาดทั้งหมดนะ <laughs> ใช่ไหมมันเหนื่อยอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวก็ซ่อมนู่นทำนี่อะไร มีแค่เท่าความจำเป็นเท่าความจำเป็นพอใช่ไหมประหยัดทุกทางเพื่อความฝันในอนาคตนะอ่ะ เพิ่มความสุขสว่างใช่ไหมทำได้
อันนั้นคืออันนั้นคือแก้วใบแรก
แค่แค่ใบแรกเวลาเกือบหมด
แก้วลูกนะครับ เวลาก็หมดแล้ว
อ่ะไม่เป็นไร
ใบที่สองครับ
แก้วดวงที่สองแก้วดวงที่สอง
ครับ
แก้วดวงที่สองนี่คือคืออะไร แก้วดวงที่สองเนี่ยคือ พูดง่ายๆว่า เอ่อเขาเรียกว่า ผลตอบแทนจากการลงทุนนะผลตอบแทนจากการลงทุน นะ ก็คือว่าการลงทุนในโลกนี้นะนะมันมีอยู่สองสามกลุ่มเท่านั้นเองนะสองสามกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเรียกว่ากลุ่มเป็นเงินเป็นเงินฝากเป็นพันธบัตรเป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่า อาจจะเป็นพวก อสังหาริมทรัพย์เป็นพวกทองหยองเป็นอะไรต่างๆใช่ไหม และอีกอันนึงก็คืออะไรอะหุ้น ที่ตัวใหญ่ๆที่เราจะลงทุนได้ใช่ไหมเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม แล้วก็เป็นธุรกิจทำธุรกิจอ่าเป็นทำธุรกิจใช่ไหม ทีนี้ผลตอบแทนเนี่ยจริงๆแล้ว สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่ไม่มีมรดกไม่มีครอบครัวเป็นนักธุรกิจเป็นอะไรเนี่ย ตรงนี้น่ะยากที่จะทำนะ ทีนี้ ตามประวัตินี่นะ ตามสถิติเนี่ยนะ สิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดดีที่สุดคือหุ้นนะ หุ้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ย ถ้าเราเป็นลงเนี่ย ได้ผลตอบแทนปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเราซื้อแบบกองทุนรวมไปเลยซื้อแบบทั้งตลาด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไป ฝากเป็นพันธบัตรซื้อพันธบัตรรัฐบาลอาจจะ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ ถ้าเราไปฝากเงินที่แบงก์เนี่ยซึ่งเราชอบมากมีเงินเท่าไหร่เราเข้าธนาคารหมดเราไม่ทำอย่างอื่นนะพวกมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไร มีเงินเก็บก็ฝากธนาคาร ได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ สถิตินี้เป็นมาเป็นร้อยๆปีในเมืองนอกก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้ ไอ้ดวงแก้วดวงนี้เนี่ยถ้าจะสุกสว่างเนี่ยมันต้องได้ผลตอบแทนสูง ใช่ไหมซึ่งก็คือหุ้น ใช่ไหมถ้าเรา ไม่รู้เรื่องเอาเงินเข้าธนาคารแปลว่าแก้วดวงนี้ของเราเนี่ยหม่นหมองใช่ไหมมีเงินเท่าไหร่เข้าแบงค์เข้าแบงค์ ได้ผลตอบแทนปีละ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาไปฝาก พันธบัตรรัฐบาลใช่ไหม พวกนี้ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีแล้วปีแล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปลงทุนหุ้นเนี่ย บางปีอาจจะแย่บางปีอาจจะดีแต่ถ้าเราถือไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเจ็ดปีเนี่ยเงินของเราเนี่ยจะขึ้นไปเป็นเท่าตัวเท่าตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราก็คืออะไรครับ ยึดดวงแก้วดวงนี้ให้ได้ วิธีการทำไงครับ ก็ต้องลงทุนในหุ้นนะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมากคนบอกว่าหุ้นเนี่ยอันตรายใช่ไหมมันสะสะส่องสว่างแป๊บเดียวเดี๋ยวมันดับปุ้ง <laughs> นะกะจะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะขาดทุนเละเลย ใช่ไหมแต่นี่คือเล่นหุ้นเล่นหุ้นแต่ถ้าเราลงทุน เราไปซื้อกองทุนรวมหรือเราลงทุนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำได้ไม่ยาก เพราะว่าอดีตที่ผ่านมา เกือบสี่สิบปีในตลาดหุ้นเนี่ย ได้ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยมาตลอด
อาจารย์ครับนิดนึงครับ
อ่า
มีคนกระซิบมานะครับเมื่อกี้นี้ว่า
ก็
ลงทุนในหุ้นกับตั้งบริษัทขึ้นมาเองเลยมันมันมันแตกต่างกันยังไงครับ
อืม อ่ะจริงๆแล้วลงทุนในหุ้นเนี่ยจริงๆก็คือเหมือนกับทำบริษัทเหมือนกัน เราเป็นหุ้นส่วนน้อย ซื้อหุ้นในตลาดนี่เหมือนกันเราเป็นหุ้นส่วนบริษัทเหมือนกันบริษัทปูนซีเมนต์ไทยแบงก์กรุงเทพบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยแม้แต่ห้างนี้ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราอยากจะเป็นลงทุนทำห้างไหมล่ะ จะมาทำได้ก็ซื้อเพียงแต่เราหุ้นส่วนน้อยแต่จริงๆเราเป็นเจ้าของเหมือนกัน นะเป็นธุรกิจเหมือนกันเพียงแต่เราไม่ได้บริหารเราปล่อยเด็กๆบริหารไป เราในฐานะเจ้าของเนี่ยเราก็มาแค่มาตรวจตอนเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆก็เดินมาตรวจห้างหน่อยใช่ไหมให้รู้สึกว่าเออนะมันไม่ทำเหลวไหลใช่ไหม แต่อย่าไม่ต้องไปเตือนนะถ้าเขาทำอะไรไม่ดีไม่ต้องไปว่าเขา ถ้ามีอะไรก็ไปคุยกับผู้จัดการนะนะตอนประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ย นะเพราะไปคุยเขาเขาไม่รู้จักเราไงพวกนี้เด็กห่างชั้นกับเราเกินไปไม่ค่อยรู้จักกัน ใช่ไหมแต่ต้องคิดอย่างนั้นจริงๆนะ นี่มันของจริงนะใช่ไหมเราก็เป็นเจ้าของอ่ะ โลกสมัยใหม่นี่นะไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่ากิจการมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะโลกสมัยใหม่เนี่ย การเงินยุคใหม่เนี่ยหมดสมัยแล้วที่เจ้าของจะต้องมาทำงานเองอะไรเองเราก็ทำงานที่เราถนัดที่เรารักที่เราสบายใช่ไหม ส่วนไอ้งานพวกบริหารอะไรต่างๆเนี่ยมีคนทำเก่งๆแล้วก็จ้างเขาทำ เราก็รอรับปันผลแค่นั้นแหละพอแล้วนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาสู่ตลาดหุ้นเราก็ต้องคิดแบบเดียวกัน ว่าเรามีธุรกิจหลายหลายธุรกิจเต็มไปหมดในประเทศไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะทำให้แก้วดวงนี้สุกสว่างเราต้องลงทุนหุ้น และผมคิดว่าถ้าเราอยากจะรวยอยากจะมีชีวิตที่ดีนะและเรามีความมั่นคงในจิตใจเนี่ย นะเราสามารถที่จะลงทุนระยะยาวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเงินฝากมีเงินเก็บ ลงไป ทุกเดือนใส่เข้าไปซื้อทีละน้อยทีละน้อยสะสมไปเรื่อยๆ ใช่ไหมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหุ้นจะลงลงไม่เป็นไรซื้อเพิ่มเข้าไปอีกเดือนหน้ามีเงินซื้อ ยิ่งดี หุ้นถูกๆเราจะได้ซื้อถูกๆแต่ว่ามันขึ้นไปกำไรเยอะๆ หุ้นจะขึ้นก็ดีเพราะว่าเราจะได้กำไร เพราะฉะนั้นทั้งหุ้นตกหุ้นขึ้นเนี่ยเราดีใจทั้งคู่เลยแต่สงสัยตอนขึ้นจะดีใจกว่านะ <laughs> แต่อย่าเสียใจเวลาหุ้นตกเนี่ยซื้อไป เพราะว่าในอนาคตหุ้นมันจะขึ้นไปเรื่อยๆถ้าหุ้นตกเราก็ซื้อหุ้นถูกหุ้นถูกก็ดีใจเพราะฉะนั้นเราจะไม่หวั่นหวั่นไหวนะเราจะไม่หวั่นไหวแล้วเราไม่ไปหุ้นตัวตัวเล็ก
อาจารย์อาจารย์ครับโทษทีครับ
ครับ
ตรงที่เวลาหุ้นตกเนี่ยรู้สึกผมจะเสียใจมากเลย
อ่า
จะมีวิธีการยังไงที่จะควบคุมตัวเองว่าเวลาหุ้นตกอย่าขาย
อืม ก็ ก็ต้องดีใจไงต้องรีบไปซื้อไงเพราะว่าเราบอกว่าของมันถูกลงใช่ไหมของมันถูกลงแล้วเราไปซื้อเพิ่ม
ครับ อ
จะใช่ไหมื
มอืม
ถ้าหุ้นขึ้นก็ดีใจเพราะว่าเออกำไรแล้วเว้ย
อ๋อ
ใช่ไหม
โอเค
เนี่ย คือบอกว่ามันขึ้นอยู่กับทัศนคติไงการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ทัศนคติ ไม่ใช่อยู่ที่ความเก่งความกาจอะไรอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะแต่ทัศนคติที่ถูกต้องจะทำให้เราสบายเราลงทุนแบบสบายใจมากเลยเพราะเราลงทุนระยะยาวเราต้องคิดว่า เงินที่เราลงไปแล้วเนี่ย จะไม่มีวันกลับมาเลย จนกว่าเราจะเกษียณจนกว่าจะเราจะตาย ใช่ไหม ว่าถ้าเราไม่ตายมันไม่กลับ คือ ได้เงินมานะเวลาลงทุนหุ้นไปเนี่ยได้ปันผลมาเนี่ยห้ามเอาไปใช้ ลงทุนก็ไปใหม่ ขายหุ้นไปได้กำไรห้ามเอาไปใช้ ลงทุนใหม่ ใช่ไหม พูดง่ายว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้ลงไปในเวลาที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ยจะ